สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสาวจันทร์บ้านนา channel เช่นเก่าเช่นเคยนะ วันนี้สาวจันทร์ก็จะมาดังไฟนึ่งข้าวเหนียวแบบสาวลาวสาวสะหวันนะเขต ทำยังไงง่ายๆค่ะทุกคนอย่างที่เห็นเลย ก็ดังไฟเนาะ ดังให้ไฟมันลุก แล้วก็เอาหม้อใส่น้ำ แล้วก็เอามาข้างเตา ไปล้างข้าวเหนียวใส่หวด แล้วก็มาใส่เนาะ หลังจากนั้นเราก็นั่งเฝ้ามึง เพราะว่าถ้าเราไม่เฝ้าแล้วไฟมันก็จะไหม้หม้อ พอไฟไหม้หม้อแล้วเราก็จะไม่ได้กินข้าว ข้าวมันก็จะเหม็นไฟไหม้ เราก็นั่งเมิง นั่งถ่าเมิง เพราะว่าไฟมันก็แรงนิดนึงนะ เดี๋ยวไฟมันก็จะไหม้หวดข้าวของเรา ในระหว่างที่รอก็มีลูกชายมาให้กำลังใจ ก็หยอกล้อเล่นกับมัน เหมียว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  โอ้ไม่ใช่แล้ว ตอนนี้ข้าวของเราก็กำลังมีควันขึ้นนิดนึงนะ กลิ่นหอมมากเลย หลังจากนั้นเราก็จะกลับด้านข้าวเหนียวก็คือการซิกข้าว ซิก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  ไม่ใช่แล้วทุกคน ตอนนี้ก็ข้าวไอขึ้นแล้วเนาะ ข้าวไอขึ้นก็คือมันใกล้สิสุกแล้ว เราก็เอาฝาหม้อปิดไว้กริบ เพื่อให้ข้าวมันสุกไวนั่นเอง หลังจากนั้นเราก็มาเปิดเบิ่งอีกทีนึง โอ้ my god กลิ่นหอมซะเหลือเกิน หลังจากนั้นเราก็มาล้างถ้วยล้างชาม เพื่อที่จะทำน้ำพริกทำกับข้าว แต่ว่าถ้วยของเราก็เยอะมาก แต่ยังไม่มีใบไหนล้างสักใบเลย เพราะว่ามากินข้าวทีไรก็แช่ไว้แช่ไว้ เพราะว่ารีบไปทำงาน ต่างคนต่างรีบก็ไม่มีใครได้ล้างถ้วยล้างชาม วันนี้ก็มาจัดการล้าง คือมันเยอะมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่ากินข้าวธรรมดาหรือว่าจัดงานแต่งงานดองกันแน่เนาะ นี่จัดงานเลี้ยงอะไรหรือเปล่า ทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย ชักจะไม่ไหวแล้วนะ ขนาดว่ายิ้มฝืนยิ้มให้กำลังใจตัวเองแล้ว แต่สีหน้าคือมันแบบไม่คิดอยากจะช่วยฉันล้างจานบ้างเลยหรอ คุณจะนอนดูบอลสบายใจเฉยอย่างนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวฉันทิ้งเธอจะมาว่าฉันไม่ได้นะ ถ้าเธอไม่ช่วยฉันทำงาน ทำกับคงกับข้าวฉันทิ้งเธอแน่ เชอะ ฉันไม่ง้อหรอก นี่เราบ่นพร่ำเพรื่ออะไรของเราเนี่ย มาต่อที่เรื่องของเราเลยค่ะทุกคน ก็คือตอนนี้ก็มาล้างถ้วยล้างชามล้างครก ครกก็ใหญ่แล้วก็หนักมากเลยค่ะ ล้างให้ทำความสะอาดเพราะเราจะไปทำน้ำพริกปลาร้ากันด้วยนะ หลังจากนั้นก็ไฟเกือบไหม้หม้อค่ะทุกคน มาจะล้างจานแล้วก็นั่งเมาส์มอยเนาะ ไฟเกือบไหม้หม้อของเราเมื่อกี้ดีนะที่แอบไปดูก่อน หลังจากนั้นก็มาไล่น้ำแฟบน้ำสไลด์ออกก่อนเนาะ ล้างให้มันสะอาดเด้อ เดี๋ยวไปใส่กับข้าวแล้วมันจะเหม็นเอา กับข้าวจะเสียด้วยนะคะทุกคน ต้องล้างให้มันสะอาดนี่หม้อแหกแต่กระโปะ ถ้วยกะละมังซักผ้าซักพงซักอะไรโอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยเต็ม ขันทรงขันซาม มันเหมือนจัดงานเลี้ยง จัดงานเลี้ยงชัดๆเลย ทั้งมีดทั้งอะไร ทำให้มันเรียบร้อยนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะเทน้ำทิ้ง คือกะละมังมันก็ใหญ่และหนักมาก นี่หนักแค่ไหนเราก็สู้ได้เด้อ หลังจากนั้นก็เก็บให้ทำความสะอาดให้เรียบร้อย จัดที่ชั้นวางจาน แล้วก็ชุบๆ เกตเกอเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็มาเบิ่งหม้อข้าวเฮาเนาะ หม้อข้าวเฮาตอนนี้ก็คือสิสุกแล้ว โอ้ย ข้อยหายใจบ่ทัน พ่อแม่พี่น้อง มันไวหลายเด้อ ไอ้ข้อยเบื่อหมอต้อมนี่ก็ย่างสวนไปสวนมา จักมันหาอีหยังสะแตกของมันเนาะ มันย่างผ่านไปผ่านมาอยู่หั่น หลบไปหลบมาอยู่ แม็กไอ้หัวทองๆ นี่เนาะ ข้อยสิอบมันเสียบ่จักบาดนี่ เนาะ หลังจากนั้นก็เครื่องในไก่ที่เฮาไปแช่ฟรีซไว้ก็เริ่มละลายเนาะ เฮาก็ไปล้างน้ำเกลือให้มันสะอาดจ้าทุกคน หลังจากนั้นเฮาก็สิไปหมักเนาะ ไปตำกระเทียมตำหยังเนาะ ข้าวก็สุกแล้วก็มาซ่วยข้าวเด้อ ซิกลงใส่กระติบโลดพ่อแม่พี่น้อง ปิดฝาไว้กรึบเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็มาตำกระเทียมต่อเด้อพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย หลังจากนั้นก็ตักใส่ติล่ะบาดนี้ ตักใส่แล้วเฮาก็สิมาปรุงรสเนาะ ใส่น้ำตาล เกลือ ผงชูรส แค่นี้พอ รสดีนิดนึงเด้อ เพื่อความหอม หลังจากนั้นก็มาขัดเหล็กนะ เหล็กก็คือเหล็กปิ้ง เหล็กย่างอะไรเนาะ มันดำ มันขึ้นขี้สนิม แล้วก็จะขัดเอาสิ่งสกปรก เอาดำๆ มันออก แล้วก็ล้างน้ำให้มันสะอาด หลังจากนั้นเราก็จะไปปิ้งเครื่องในไก่เฮาต่อเด้อ พอมาแล้วเนาะ เราก็มาคีบเครื่องในไก่ใส่ลงไปโลด ใส่ทีละนิดทีละหน่อย ชอบตอนไหนก็ใส่ตอนนั้นลงไปโลดเด้อ มักแบบใดก็ใส่ลงไป ทำกับข้าวกินเองนี่มันอร่อยถูกใจและง่ายมาก แต่ตอนนี้คือเมื่อไหร่จะได้กิน เมื่อไหร่มันจะสุก เพราะว่ามันสูงเกินไป แล้วก็นี่ เตะทิ้งเลย มันอยู่สูงบนดาดฟ้านู่น มันจะได้กินไหมเนี่ย เนี่ย มันเกะกะ แล้วก็ออกไป หลังจากนั้นหน้าตามันก็เริ่มแล่แล้วเนาะ เริ่มแล่ เริ่มสุกแล้ว เพราะว่ามันโดนความร้อน สำหรับตอนนี้ก็จะขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ บ๊ายบาย